สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Seiko ในแนวสปอร์ตอีกหนึ่งเรือน ซึ่งถ้าพูดถึงนาฬิกา Seiko ในแนวสปอร์ตเนี่ยหลายๆคนก็มักจะนึกถึงนาฬิกาในแนวดำน้ำที่มีหลายรุ่นมากๆที่สร้างชื่อให้ Seiko ไม่ว่าจะเป็น Seiko Monster Seiko เต่า Seiko ซูโม่หรือว่า Seiko ซามูไรแต่จริงๆแล้วนะครับนาฬิกา Seiko ที่เป็นสปอร์ตที่เป็น Tool Watch เนี่ยรุ่นแรกของเขาคือ Seiko Alpinist ที่เป็น Field Watch เพราะฉะนั้นนาฬิการุ่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ต่อยอดความ Heritage ของนาฬิกาแนวสปอร์ตของแบรนด์สำหรับผมนะครับผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยในระยะหลังๆคนเริ่มจะมองหานาฬิกาในแนวอื่นๆ มากขึ้นที่ไม่ใช่เฉพาะนาฬิกาในแนวดำน้ำก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกนาฬิการุ่นนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน นาฬิการุ่นนี้มี reference number Seiko เอส อาร์ พี เอช สองเก้า เค หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน Seiko ไฟว์ Sport ขึ้นชื่อว่า Seiko ไฟว์ Sport นะครับผมว่าหลายๆคนก็คงจะนึกถึงนาฬิกาในระบบ mechanic ที่มากับเครื่องที่ทนทานและอยู่ในราคาในระดับจับต้องได้ และแน่นอนนะครับเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และเท่าที่ผมได้สัมผัสเนี่ยผมว่าเรือนเนี่ยก็มีคุณสมบัติแบบนั้นครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องในระดับ สี่ อาร์ สามหก ที่ขึ้นชื่อว่าทนทานและซ่อมบำรุงง่ายสำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แฮกเข็มวินาทีได้ขึ้นลานด้วยมือได้ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันการกันน้ำได้ลึก หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยก็ถือได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ความน่าสนใจของนาฬิการุ่นนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีครบถ้วนเท่านั้นนะครับเขายังมีคุณสมบัติด้านอื่นๆที่ผมมองว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งความลงตัวของการดีไซน์ที่สวยงาม รวมถึงฝีมือการผลิตที่สำหรับผมเนี่ยเป็นอะไรที่ลงตัวและคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวเราจะไปลงลึกถึงรายละเอียดกัน อย่างแรกที่ทำให้ผมคิดว่าเขาเป็นนาฬิกาที่เข้ากับยุคสมัยก็คือ การที่เขามีขนาดตัวเรือน สามสิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เรียกได้ว่าลงตัวกับข้อมือหลายขนาด จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะข้อมือของชาวเอเชียนะครับผมเห็นฝรั่งหลายๆคนก็นิยมนาฬิกาไซส์นี้มากๆ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่เป๊ะๆ วัดจริงก็ได้ สามสิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตรเป๊ะๆเลยนะครับ มีขนาดหูสายถึงหูสายอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร มีความหนาวัดจนถึงยอดโดมอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตร มีขนาดของหูสายอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร หลังจากเพื่อนๆได้เห็นตัวเลขแล้วเนี่ยผมว่าเพื่อนๆคงจะไม่แปลกใจนะครับว่านาฬิกาเรือนเนี่ยจะใส่สวยในข้อมือหลายขนาดมากๆ แม้กระทั่งข้อมือขนาดเกือบ เจ็ด นิ้วของผมเนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่ใส่สวยนะครับเหมาะสมกับเป็นนาฬิกาในแนว everyday watch หรือ field watch มากๆ จากประสบการณ์ของผมนะครับผมมองว่าข้อมือในระดับ หก นิ้ว หรือแม้กระทั่ง ห้า นิ้วกว่าๆเนี่ยก็ยังสามารถใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้สวยอยู่ให้กระจกด้านหน้าเป็นแบบ hardlex crystal ทรงโค้งนะครับ ซึ่งทำให้เวลาเรามองในหลายๆมุมเนี่ยก็จะเห็น distortion ดูคลาสสิกสวยงาม และก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับในเรือนนี้ ให้ฝาหลังแบบขันเกลียวโชว์เครื่องตามสมัยนิยมทำให้เราสามารถมองเห็นเครื่องนะครับ และจริงๆก็รับรู้ได้เลยว่าอะไรที่ทำให้เครื่องรุ่นนี้มีความทนทาน เพราะว่าเราจะเห็นได้ด้วยตาตัวเองนะว่าเครื่องเขาเนี่ยมีทั้งความสะอาด และก็ความเนียบความเรียบร้อยในการผลิตเป็นอย่างมาก ส่วนการขัดแต่งนะครับก็เป็นไปตามนาฬิกาไซโก้ในระดับเริ่มต้น ที่ตัวโรเตอร์เนี่ยจะมีการตีตาไซโก้ไฟไว้ รวมถึงระบุว่านาฬิกาเรือนเนี่ยมี ยี่สิบสี่ Jewel หรือทับทิม ยี่สิบสี่ เม็ดให้เม็ดมะยมไม่ได้เป็นแบบขันเกลียวนะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่นาฬิกาในแนวดำน้ำอยู่แล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้ก็คือว่าเขาเป็นนาฬิกาที่ตัว body เนี่ยเป็นตามสไตล์นาฬิกา Field Watch เป๊ะๆเลย ทั้งขนาดที่ผมได้พูดถึงไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจะมีการขัดลายแบบ Satin Brush Finish ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสัมผัสได้มากๆว่าไซโก้ในระยะหลังๆเนี่ยเขาพัฒนาเรื่องการ finish ตัวเรือนได้ดีมากๆ เท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่าแทบจะไม่แตกต่างจากนาฬิกาจากฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในระดับเริ่มต้นแล้วล่ะ แต่อย่าลืมนะครับไซโก้สามารถทำราคาขายได้ต่ำกว่านาฬิกาในระดับเริ่มต้นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากๆ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเลยกลายเป็นจุดที่ผมให้ความชื่นชมเป็นอย่างมากโอเค เรามาดูที่หน้าปัดกันบ้างนะครับเรือนเนี่ยใช้การแสดงเวลาแบบ สาม เข็มนะครับ เข็มชั่วโมง เข็มนาทีเนี่ยจะเป็นแบบ side link นะครับ จริงๆก็ก้ำกึ่งกับ Cathedral Hands เหมือนกัน ส่วนที่เข็มวินาทีเนี่ยจะมีตัว counter balance เป็นแบบ lollipop นะครับ แต้มสารเรืองแสงไว้ทั้งที่เข็มนาที เข็มชั่วโมง และเข็มวินาที รวมถึงหลักชั่วโมงนะครับ ก็จะมีการแต้มสารเรืองแสงไว้ด้วย สมกับเป็นนาฬิกาแนว Tool Watch โดยจะให้พื้นหน้าปัดเป็นสีเขียวนะครับ ผมชอบที่เขาแต้มสีส้ม ทั้งที่ปลายเข็มวินาทีรวมถึงที่ตำแหน่ง marker ชั่วโมง สิบสอง สาม หก เก้า ซึ่งแน่นอนนะครับ สีส้มกับสีเขียวเป็นสีคู่เฉียดทำให้นาฬิกามีความโดดเด่นและที่สำคัญช่วยเพิ่ม contrast ให้เรามองเห็นจุดเหล่านี้ได้ชัดมากยิ่งขึ้น มาบวกกับพื้นหน้าปัดนะครับที่มี texture ลายละเอียดละเอียด ยิ่งช่วยส่งเสริมเรื่องความชัดความเคลียร์ในการมองในการอ่านค่าเวลาได้มากๆ ผมชอบที่เขาเรื่อง mix and match นะครับ layout ในการดีไซน์หน้าปัดเนี่ยเป็นแบบ Flieger Watch หรือว่า Pilot Watch ที่ยิ่งช่วยเสริมจุดเด่นนะครับทำให้นาฬิการุ่นเนี้ยยิ่งอ่านค่าได้ง่ายมากๆ การที่เขาสกรีนตัวเลขในหลักนาทีที่วงรอบนอกนะครับมาบวกกับการที่เขาสกรีนตัวเลขในหลักชั่วโมงที่วงด้านในเนี่ยมันทำให้สัมพันธ์กับความยาวของเข็มทั้งชั่วโมงและนาที ซึ่ง layout แบบเนี้ยสำหรับผมนะครับผมมองว่าเป็น layout ที่ทำให้เราอ่านค่าเวลาได้ง่ายแทบจะที่สุดแล้วล่ะ ที่ตำแหน่ง สาม นาฬิกานะครับจะมีการเจาะช่องหน้าต่าง แสดงวันและวันของสัปดาห์ไว้นะครับด้วยตัวหนังสือสีดำบนพื้นขาว ส่วนที่ตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกาเนี่ยจะมี apply โลโก้ของ Seiko ไว้นะครับรวมถึงการสกรีนเป็นสีขาวสัญลักษณ์ Five Sport แบบใหม่ ที่ตำแหน่ง หก นาฬิกานะครับจะมีคำว่า Automatic สกรีนด้วยตัวหนังสือสีขาวเป็นแบบพิมพ์เขียน จริงๆแล้วในซีรีส์นี้นะครับเขาก็จะมีอีกหลายสีที่น่าสนใจมากๆ วันนี้ผมหยิบมา สาม สีให้เพื่อนๆดูนะครับ สีเขียว สีน้ำเงินที่เป็นตัวเรือน Stainless Steel ซึ่งก็แน่นอนนะครับ สวยทั้งคู่แล้วแต่ว่าใครชอบสีไหนหรือว่ายังขาดนาฬิกาสีไหนในคอลเลกชันอยู่ ส่วนอีกสีหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นมากๆก็คือตัวที่เป็นเรือน พี วี ดี สีดำ โดยในรุ่นเนี้ยจะมาด้วยพื้นหน้าปัดสีดำนะครับ ดูเข้มดูดุตัดกับตัวหนังสือสีส้มทำให้เราก็ยังสามารถอ่านค่าเวลาได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่โดยที่ทั้ง สาม เรือนนะครับจะมาพร้อมกับสาย canvas ที่เข้ากับสีของหน้าปัด ซึ่งตัวสายเป็นอะไรที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสายที่ดีมากๆ ผมว่าลงตัวแทบจะไม่ต้องไปอัปเกรดสายกันอีกแล้ว กับราคาขาย เอ็ม เอส อาร์ พี แค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ผมว่าสำหรับเพื่อนๆที่มองหานาฬิกาที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นรูปทรงหน้าตาเป็นแบบ Field Watch ที่อ่านค่าเวลาง่าย เรือนเนี่ยไม่น่าจะทำให้ผิดหวัง